มาเล่นกันดีกว่า เด็กเอ๋ย เด็กดี เบบีพัท
ไม่ต้องพูดตามฉันสิแต่ไม่ต้องพูดยังไง
จะไม่เขาไม่บอก acting เขาบอกแต่บทอย่างเดียวใช่
บอกแต่บทอย่างเดียวเลยเหรอแล้วแล้วคุณเล่นเองเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันมีผู้กำกับผู้กำกับเขาต้องมาซ้อมให้เราก่อนหักหลังกันแย่งงานกันตัดหน้ากันใส่ร้ายกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งซึ่งถ้าเราไม่มั่นคงในในตัวเองเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วล่ะวงการเนี้ยว้าย
อืม <laughs> เอาคุณแม่
คุณลูก อืม
คุณแม่มายังไง
คุณแม่ก็มาแก๊ปค่ะ
<laughs>
TALK เฮีย เฮีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่นะฮะ Talk เฮียเฮีย อี พี สอ
อ๋อ
ง ขอต้อนรับนะฮะอากุ้งนะครับจรัสกรจรัสแม่กู
จรัส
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 อากุ้งจรัสกรทิพย์ศรีเข้าสู่รายการ
ค่ะ
Talk เฮียเฮียนะครับผม
เรียกอีกอย่างได้ไหม
อะไรว่า
ทอเฮียเนี่ย
เป็น
เรื่องไงใช่ไหม
ได้จัดเต็มเอออยากให้อากุ้งช่วยแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยว่าอากุ้งเป็นใครชื่ออะไรเพราะว่าเรานักพากย์เนี่ยก็คนจะรู้จักในในหมู่ของคนที่แบบว่าชอบการพากย์เท่านั้นแต่บางคนทั่วไปอ่ะเขาไม่รู้จักเราหรอกงั้นให้อากุ้งแนะนำตัวให้คนดูได้รู้จักอากุ้งสักนิดนึงนะครับผม
ฮะ อากุ้งก็ชื่อจรัสกรทิพย์ศรีนะคะ เออเป็นนักพากย์มา สามสิบ กว่าปีแล้ว ธรรมดาก็พากย์อยู่ประจำอยู่ช่องสาม แล้วก็โมโน แล้วก็เยอะค่ะ เยอะเยอะ
อะไรคือจุดเริ่มต้นของการพากย์ของอากุ้งแบบว่าเริ่มต้นยังไงอาชีพเนี้ยเข้ามาได้ยังไง
เอาตั้งแต่เอาเอาจริงๆเลยนะ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว คือคือตระกูลอากุ้งเนี่ยเขาจะเป็นพวกศิลปิน คุณแม่เนี่ยนามสกุลสังวริบุตร เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลุงคือพ่อของคุณไพโรจน์สังวริบุตรเนี่ยทำละครวิทยุสมัยก่อน สมัยก่อนตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่อากุ้งอ่ะเรียนทั้งนาฏศิลป์แล้วก็ช่างศิลป์ช่วงนั้นเรียนช่างศิลป์ก็โดนบังคับว่าเดี๋ยวตกเย็นเนี่ยจะต้องไปเล่นละครวิทยุต้องไปอัดละครวิทยุของของพี่ของของคุณลุง
มันเหมือนเป็นแบบเหมือนแบบว่าเป็นธุรกิจครอบครัวมาด้วยอะไรประมาณอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องแบบว่าเลิกเรียนมากุ้งก็ต้องมาอัดรายการนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหรอเป็นแกนบังคับว่าแบบ
ใช่ อ่าอ่า เป็นการบังคับเลยและส่วนน้าก็คือไพรัตน์สังวริบุตรที่เป็นเจ้าของสามเสียนทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ อ๋อ อ๋อสามเสียงที่เป็นละครจากจากวงวงตอนเช้าอ๋อ
ใช่เออนั่นน่ะอากุ้งก็เล่นทั้งละครเล่นทั้งเอ่อละครวิทยุหลังจากที่เล่นละครวิทยุได้สักพักหนึ่งตอนนั้นน่ะพี่ชูชาติอินทร์เนี่ยเขาเป็นพระเอกละครวิทยุแล้วพี่ชูชาติพากย์หนังอยู่ด้วยตอนนั้นเป็นเป็นหนังไทยสมัยหนังไทยที่พากย์กับพี่รองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แล้วพี่ชูชาติเนี่ยเขาจะตั้งทีมใหม่ก็สนิทกันพี่ชาติก็เลยเอาเอาอากุ้งเนี่ยมาฝึกหลังจากนั้นพากย์หนังไทยมาได้สักเยอะเหมือนกันนะเยอะเยอะมากอ่ะห้าหกปีมั้งพอดีได้เข้า
อืม
ซี วี ดี
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะแรงนึงก็คืออาชูชาตินี่ที่อากุ้งเล่าคืออาชูชาติเจ้าของทีมพากย์อินซี
อินซี
ซึ่งถ้าในยุคนี้เด็กๆสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าสมัยสมัยก่อนนี่คือทีมพากย์อันดับหนึ่งแล้วก็เวลาที่เป็นเอกลักษณ์ก็จะมีอะไรนะชอบพูดชอบพูดอะไรนะอากุ้งอินซีให้เสียงภาษาไทย
ให้เสียงภาษาไทย
อินทรีให้เสียงภาษาไทย
เออเนี่ยคือเอกลักษณ์ประมาณนี้นี่คืออันนี้คืออาชูที่อากุ้งพูดถึง
พอแล้วพอพี่ชูชาติแยกทีมมาก็อากุ้งนี่แหละตอนแรกๆก็เราก็ไม่ได้นางเอกแล้วนะแต่ตอนหลังมันก็เป็นนางเอกของเขาคนนึงอ่ามันก็เป็นได้เริ่มพากย์ตั้งแต่ตอนนั้นต้องต้องบอกเลยว่าอาชูชาติอ่ะเขาเป็นอาจารย์เลยล่ะหลังจากนั้นก็ดำเนินอาชีพนี้มาตลอดแต่ตอนนั้นมันจะมีแบบว่าถ่ายละครควบคู่กันไปด้วยไง
อืม ไหมายความว่าอากุ้งก็คือเป็นนักแสดงท่านหนึ่งก็คือแบบเคยเล่นภาพยนตร์เคยเล่นละครจากจากวงวงของสามเสียงแต่เหมือนผมเคยบอกอากุ้งเคยเอารูปมาเปิดให้ฟังว่าแบบว่าเอ้ยไม่ใช่รูปเปิดให้ฟังเอารูปมาให้ดูว่าอากุ้งเคยเป็นนักแสดงที่เป็นในในในทีวีอะเรียกว่าอะไรนะดารา
ละครจากจากวงวงอ่ะ <coughs> อ่า อ่า อ่า
ใช่ นี่ ก้มลงเลย แล้วกราบขอขมาลูกข้าเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ข้าจะไปฟ้องกรมการเมือง ว่านางแก้วหน้าม้าเนี่ยเป็นตัวกวนเมือง
เรื่องอะไรนะสมัยก่อน
เออที่ที่ที่เอามาลงที่อากุ้งทำคลิปอยู่ในนี้ใช่ไหม
เออเออนั่นน่ะ
อันนี้อันนี้มันรุ่นหลังละปีห้าแปด
อ๋อหลังภาคอีกเหรอคือยังไงไม่เข้า
ไม่สิพากไปด้วยเล่นไปด้วยแต่รุ่นแรกๆอ่ะ
เออ
สมัยก่อนตอนนู้นเอาตั้งแต่
เออนั่นไงตอนนู้นไงที่แบบว่าเคยเป็นนักดารา
ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้พากเลย
เอ้าเหรอ
เล่นหนังก่อน
เหรอ
เออเล่นหนังมาตั้งแต่อายุตั้งแต่แปดขวบอ่ะแปดเก้าสิบแล้วก็เล่นมาตีลอดแต่เล่นหนังจากจากวง
อ ดาราเด็กท่านหนึ่ง
จำไม่ได้แล้วแหละเราก็ไม่ได้เป็นตัวเอกมากมายอะไรอย่างเงี้ย
เออเอออืม
แต่ตอนหลังมาก็เป็นจากจากวงๆอะนะมันก็มีหลายตัวเป็นสัตว์มั่งเป็นคนมั่งแล้วแต่
เป็นซ่า
เป็นยักษ์อ้าวเป็นสัตว์ก็เป็นไอ้นี่ไงเป็นอะไรอ่ะเป็นนกเป็นเอมโนราเป็นหนึ่งในเจ็ดมโนราแต่ว่าต้องรุ่นนู้นเลยไม่รู้ว่ายังอยู่ใช
อ๋อ รุ่นสาวๆอยู่ อ๋อโอเคแล้วจากจากวงวงเหมือนเฟิร์สเคยเห็นอากุ้งก็เล่นพวกแบบเป็นขุนเท้าหม้อทองเป็นอะไรนั่นคือจากเรื่องอะไรอะจากเรื่องอะไร
่ เออ อ่าอ่าอ่า หม้อทองนี้จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแต่ว่าที่แน่ๆตอนที่เอามาลงเนี่ยคือปลาบูทอง ปลาบูทองที่เล่นเป็นเป็น
มะเขือ
อืมชื่ออะไรวะเป็นแม่ของไอ้ไอ้ไอ้โขลงหรือไอ้เขลงอะไรเนี่ยสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนั่นน่ะคือเกือบจะเรื่องสุดท้ายแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
เออเออเออ อืม เออนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของอากุ้งที่แบบว่าเออได้โดนที่บ้านบังคับให้เล่นละครวิทยุแล้วก็
ใช่เราเริ่มมาจากละครวิทยุใช่ใช่
เข้าสู่วงการพากย์แล้วก็คือพากย์มาตลอดเลยหลังจากนั้นก็พากย์ตลอด
ใช่พากมาตลอดเลย
ระหว่างหนัง ซี วี ดี กับช่องสามเนี่ยกุ้งแปลไหนมาก่อน
ซี วี ดี ก่อน
อ๋อเหรอ
พากย์ ซี วี ดี ไปได้สามปีมั้งธรรมดาอากุ้งเนี่ยเข้าไป ซี วี ดี เนี่ยเขาต้องเรียกว่านักพากย์รุ่นสองเพราะรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นเสียงเอกคือคือเสียงเอกเนี่ยเขาออกจาก ซี วี ดี แล้วก็ ซี วี ดี สร้างทีมใหม่ก็คือมีพี่ออสอากุ้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยแหละป้าอ้อยสุมาลีนั่นแหละนั่นแหละเป็นทีมที่สองแล้วเสร็จแล้วได้ทำได้สักสามปีพี่โอ๊ตพี่ยะป้าหนูกรณิกาขอกลับมาอยู่กับ
อืม สุมาลี
ซี วี ดี ใหม่ ก็เลยเข้ามารวมทีมกันใหม่อีกรอบ
อืม อืม
แต่ว่าช่องสามเนี่ยมาเข้าทีหลังทำงาน ซี วี ดี ไปได้ สามสี่ ปีแล้ว
อืม
ก็พอพี่หนูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทางช่องสามก็เรียกพี่หนูกลับไป
อืม
เขาก็เลยเอาอากุ้งกลับไปพากย์ด้วยไปพากย์ที่ช่องสามด้วย
อืม
เออก็จะแบ่งกันเป็นอย่างนี้
อะไรคือจุดเริ่มต้นของการพากย์ของอากุ้งหมายความว่ารักการพากย์มาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าหรือแบบว่าไม่ค่อยไม่ไม่ได้แบบว่าใส่ใจเรื่องอาชีพนี้อะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมีความฝันในอาชีพตอนเด็กๆไหมว่าแบบฉันอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสฉันอยากจะเป็นแม่ครัวอยากจะเป็นเชฟอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมหรือแบบว่ามาถึง
มีตอนเรียนนะอยากเป็นติส
ติดเป็นยังไงวะ
อากุ้งเรียนศิลป์น่ะ
อ๋อเรียนศิลป์
เอออยากจะเป็นแบบว่าจิตรกรอยากจะเป็นนักปั้นอยากจะเป็นอะไรอย่างนี้
เออ อ๋อวาดรูปเป็นอะไรงี้อ๋อศิลปินเหมือนอาจารย์แบบมันคือศิลปะ
ใช่ใช่เพราะว่าเรียน สไตล์เดียวกัน
เอออย่างนั้นเลย
คือถ้าถามว่ารักการพากย์ไหม
อืม
คือตอนเล็กๆอ่ะตอนที่เราเรียนตอนนั้นอ่ะเราเรายังไม่ได้พากย์นี่เราเล่นแต่ละครวิทยุใช่ไหม
อืม
เราก็อยากเป็นเป็นศิลปินของเราอ่ะตามที่เราเรียนอ่ะแต่แล้วไปไปมาๆพอพี่ชูชาติคือได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ชูชาติพอพี่ชูชาติเนี่ยพาไปลงเสียงพากย์หนังไทยพากย์อะไรเงี้ยอุ้ยสนุกอ่ะ
อืม เออ
มันเหมือนมันเหมือนท้าทายเราอ่ะ
เออ
คือการพากย์หนังไทยเนี่ยมันต้อง lip sync ปากเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกคำเพราะมันเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเหมือนการท้าทายว่าเราต้องพากย์ให้ลงต้องให้เป๊ะกับเขาอารมณ์คือเสียงหรือว่าลมหายใจของเขาเนี่ยเวลานักแสดงแต่ละคนเนี่ยเวลาหายใจหรือเวลาการพูดจังหวะการพูดเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราจับจังหวะตรงนี้ได้เราถือว่าอุ้ยรู้รู้สึกภูมิใจอุ้ยเราพากย์เป๊ะ
อืม อืม เออ หมายถึงพากย์หนังไทยหมายความว่าพากย์หนังที่นักแสดงไทยเล่น
ใช่สมัยก่อนมันเป็นหนังฟิล์ม
แล้วมันมีเสียงพูดของเขาไหม
ไม่มีเลย
แล้วมีเสียงดนตรีประกอบไหม
ไม่มีอะไรเลย
มีแล้วบทด่ะ
บทได้แต่สคริปต์มาดูจากสคริปต์และดูปาก
อ๋อแล้วแล้วมันจะเอาอะไรมาจับล่ะจับอะไรว่ามันพูดแล้วหรือดูปากอย่างเดียวเลยเหรอ
จำให้ได้ ดูปากแต่เขาให้ซ้อมก่อนไงสมัยก่อนหนังมันเป็นฟิล์มอ่ะเขาเรียกตัดรูปเขาจะมีบทมาให้เราก็ซ้อมไปสิเขาจะเปิดให้เราซ้อมคือเรื่องของเรื่องอ่ะตาดู
อ๋อให้ซ้อมก่อน หูฟัง
หูไม่มีฟังตอนนั้นไม่มี sound ปากพูดอย่างเดียวคือซ้อมอ่ะจำให้ได้ว่าเขาจะพูดอะไรคือในในหนังเขาอาจจะพูดเยอะอ่ะเราต้องจำให้ได้อ่ะ
อืม เออ เออ
จำให้ได้ว่าสมมติเขาพูดสามบรรทัดเราก็ต้องจำสามบรรทัดแล้วก็พูด
โอ้
มันก็เหมือนเหมือนมันมันก็ได้จากไอ้ที่เราเรา
นักแสดง
เราเป็นนักแสดงด้วยแต่สมัยก่อนอ่ะมันบอกบท
อ๋อเหรอแบบนี้ป้าแบบอย่างเช่นแบบอากุ้งนั่งอยู่แล้ว first จะบอกบทอากุ้งพูดพูดตาม first เหรอครับอย่างเช่นแบบ
ไม่ไม่พูดตามไม่ไม่พูดตามเธอบอกมาสิว่าจะพูดอะไรเล่นอะไรต่อ
อ่ะ คุณแม่คะต่อไปพูดว่าคุณแม่คะ
คุณแม่คะ
หันซ้ายบีบน้ำตาไม่ต้องพูดตามฉันสิแต่มันต้องพูดยังไง
หันซ้าย จะไม่เขาไม่บอก acting เขาบอกแต่บทอย่างเดียวใช่
บอกแต่บทอย่างเดียวเลยเหรอแล้วแล้วคุณเล่นเองเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันมีผู้กำกับผู้กำกับเขาต้องมาซ้อมให้เราก่อน
อ่าผมผมบอกแบบ <coughs> อ่ะคุณจรัสกรเดี๋ยวคุณเล่นบทนี้นะเป็นชื่อดาวพระศุกร์นะเตรียมพร้อมนะครับกล้องพร้อมนะครับ
อืม อ่า
slate พร้อม ห้าสี่สามสอง action คุณแม่คะ
คุณแม่คะ
ฉันทนกับคุณแม่มานานแล้ว
ฉันทนกับคุณแม่มานานแล้วนะ
ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป
ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปนี่ไม่ใช่นางเอกนะ
ข้าวจานนี้
ข้าวจานนี้
เก็บไว้แดกเองเถอะค่ะ
เก็บไว้แดกเองนะคะ
<laughs> อ๋อประมาณนี้เหรอต้อง
ใช
พูดอย่างเงี้ยห่ลังกล้องแบบเนี้ยเหรอ
ใช่สมัยก่อนนะตามเอ่อช่องห้าหรืออะไรเนี่ยช่องห้าเนี่ยเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นช่องหลักของสมัยก่อนเลยนะ
เออ
ละครที่เล่นในช่องอ่ะก็ละครสดมีคนบอกบทอยู่อย่างนี้เหมือนกันแล้วนักแสดงก็เล่น
เหรอ แล้วเราร้องไห้อ่ะเขาจะบอกไง
ก็ร้องสิก็บีบเอาสิ
ก็บีบเอา
ก็ถึงได้บอกมันมีมันมี feeling มันมี inner ทุกคนต้องมี inner ในตัวเองอะไรอย่างนี้ไงเออมันยาก
เหรอ แล้วแล้วสมัยอากุ้งอ่ะนักแสดงอ่ะยังยังมีต้องมีใช้ยาหม่องอยู่ไหมเคยได้ยินว่าเฮ้ยนักแสดงต้องใช้ยาหม่องหรือมาหยิกอย่างเงี้ยเคยได้ยินอย่างเงี้ย
แหมเขาก็พูดกัน
อ๋อ
ไม่มีมาหยิกหรอกมาทุบสิจะเตะให้
อากุ้งครับอากุ้งอยู่ในวงการนี้มากี่ปีแล้วฮะสรุปแล้วสมมติว่าอุ้ยหลังจากแบบ
อืม
ฝึกแล้วนู่นนี่นั่นหรือแบบใช้ชีวิตในวงการพากย์โลดแล่นในวงการพากย์เนี่ย
สี่กับสี่สิบ
โอ้น้อยกว่าอายะนิดนึง
น้อยน้อยกว่าโอ้โห เทียบอะไรขนาดนั้นคะ นั่นเขาระดับ อืเขาผู้ใหญ่กับเราเขารุ่น
อืม <laughs> ระดับอืมเออ
รุ่นใหญ่กว่าอากุ้ง
เออ หลังจากอากุ้งเข้ามาอยู่ในวงการนี้กว่า สี่สิบ ปีเนี่ย
อืม
ผลงานอะไรที่สร้างชื่อให้อากุ้งต้องได้รับรางวัลหรือแบบว่าสร้างชื่อเสียงคนรู้จักแบบเออเสียงเนี้ยเออฉันจำได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไปตลาดแล้วแบบเอ้ยคุณปะคาภาคหนังเรื่องนี้อย่างเงี้ยมีปะ
ถ้าเรื่องภาคสมัยก่อนใช่ไหม
เออเออ
ได้รางวัลดีกว่าเอารางวัลเนี่ยมาจากช่องสามตอนนั้นภาคเป่าวุ้นจิ้นปีสามแปดได้กับอากำธรได้รางวัลพร้อมกันซึ่งธรรมดาเนี่ยผู้ชายจะช่องหนึ่งผู้หญิงจะได้อีกช่องหนึ่งแต่ปีนั้นน่ะได้คู่ช่องสาม
อ่ะมามา อุ๊ย อ๋อ อย่างเช่นช่องสามเออรางวัลนักพากย์ชายเป็นช่องสามพากย์หญิงเป็นช่องเจ็ดแต่วันเนี้ย
เออ อะไรแต่
ปีนั้น
ปีนั้นได้ทั้งคู่
โอ้
ได้ทั้งหญิงทั้งชายปีสามแปดโทรทัศน์ทองคำ
เสียงตัวละครตัวไหนที่แบบว่าเนี่ยตัวนี้ต้องใช้ต้องพากย์ประจำตัวนี้เป็นตัวประจำชั้นอะไรเงี้ย
เออ เบลลาทริกไง
จากเรื่อง
แฮร์รี่พอตเตอร์
เอออ่ะสักท่อนดิ
อ่า มาเล่นกันดีกว่าเด็กเอ๋ยเด็กดี baby พอตเตอร์
เออวิขนลุกเลยอะเรื่องเฮียเฮียที่สุดในชีวิตของนักพากย์อากุ้งที่แบบว่าโอ๊ยทำไมกูต้องมาเจอเหตุการณ์นี้ในวงการด้วยวะหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบโอ๊ยกูรู้สึกแบบท้อแท้มากกับเหตุการณ์ที่กูเจอในวงการเนี้ยมันมีไหม
เออ เอาดิ มันมีแต่ว่าพอเราอายุผ่านมาขนาดนี้น่ะไอไอไอเรื่องเฮี้ยๆทั้งหลายเนี่ยมันก็ดูธรรมดามากๆไปเลยมันไม่ใช่เรื่องเฮี้ยๆเรื่องเฮี้ยๆอย่างเงี้ยเราเราก็เลยดูธรรมดาเพราะเราโดนมาเยอะเจ็บมาเยอะโดนมาเยอะ
อืม เออ เออ อืม
หักหลังกันแย่งงานกันตัดหน้ากันใส่ร้ายกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ซึ่งซึ่งถ้าเราไม่มั่นคงในในตัวเองเนี่ย
อืม
อยู่ไม่ได้แล้วล่ะวงการเนี้ย
ไม่มั่นคงหมายความว่าไงอะ
คือหมายถึงว่าถ้าเราไปไป
ใส่ใจทุกอัน
ใส่ใจเออในการคำนินทาคนนั้นว่าคนนี้คนนี้หักหลังเราเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อยู่ไม่ได้
อืม
แต่อากุ้งเนี่ยมีความรู้สึกว่ามึงหักหลังกูเออเอาเหอะเดี๋ยวสักวันหนึ่งอะไรที่เป็นของกูอ่ะมันก็ต้องกลับมาเป็นของกู
เออ อ้า
เออแล้วอย่างมีคนชอบเอาเราไปนินทา
อ่านี่คือเรื่องเฮียๆที่เกิดขึ้นใช่ไหม
เรื่องเฮียเอาเราไปนินทา
เออ
ลับหลังและไอ้คนที่ฟังมาก็มาเล่าให้เราฟัง
<laughs> อย่าบอกใครนะ
เอออย่าบอกใครนะนู่นนี่นั่นน่ะเนี่ยเขาบอกมาอย่างงู้นอย่างงี้อากุ้งอ่ะเป็นคนมีความรู้สึกยังไงวะหัวเราะเลยอ่ะ
อืม
ชอบอะชอบไปเธอเอาฉันไปนินทา
เอาเออเออ
เหมือนฉันมีความสำคัญกับเธอ
เออ เออ
มึงอะทุกข์กูน่ะสุข
เออเออ
เอออยากว่าอะไรก็ว่าไปถ้าคนคนที่รู้จักอากุ้งจริงๆจะรู้นิสัย
อืม อืม
แล้วก็จะขำไอ้เราเองเราขำเรายังแบบเออดีนะเขาไม่ลืมเราอะ
อากุ้งมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเกี่ยวกับวงการไหมเกี่ยวกับเรื่องอย่างเงี้ยเรื่องแบบว่าคุณค่าของงานเราหรือว่าผลงานของพวกเราหรือแบบราคาที่มันได้น้อยลงไปหรือมีอะไรพูดเกี่ยวกับ
เออ คือคือจริงๆมันมีหลายปัจจัยที่มันทำให้อย่างเงี้ยคือหนึ่งเจ้าของด้วยเจ้าของเนี่ยอย่างเจ้าของหนังหรือเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยต้องการราคาถูกเหมือนกับว่าดูถูกคนดูดูถูกผู้บริโภคจ่ายเงินแล้วแต่ได้เสียงแบบนั้นแล้วยิ่งสมัยนี้ตอนนี้จะแย่หนักเพราะมี
เออ เออ อืม อืม อืม
เอ ไอ บอกเลยว่า เอ ไอ ถ้ามางานศิลปะแบบภาคเนี้ยไม่ได้เรื่องใช้ไม่ได้แต่ถ้าใครอยากทดลองใช้ก็ลองดูแล้วคนดูอ่ะเขาก็จะด่าเอง
อืมอืม
แต่ว่าเจ้าของงานเนี่ยจะเอาถูกเพราะว่าตอนนี้การแข่งขันสูง
อืม
นักพากย์รุ่นใหม่เยอะมาก
อืม
มีครูมั่งไม่มีครูมั่งกูจะพากย์ขอให้มีเสียงลงเจ้าของงานก็ดันบ้าจี้ไปด้วยมีเสียงลงให้มันมีเสียงลงเถอะคนดูเขานั่นหารู้ไหมว่าคนดูเขาก็ด่านะ
อืมอืม
เขาเสียเงินแต่มาเจอเสียงแบบเนี้ยแต่ไม่รู้นะโลกมันหมุนไปอะโลกมันเราก็ต้องตามตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกก่อนนะถ้ามึงตัดมากูตัดยิ่งกว่ามึงอีกนะ
อืม อืมอืม คราวนี้มาถึงเรื่องเหตุการณ์ประทับใจของอากุ้งบ้างอากุ้งมีเรื่องที่ประทับใจอะไรบ้างเกี่ยวกับในวงการนี้
สำหรับวงการพากย์นะ
อืม
เอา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 เป็นรุ่นรุ่นรุ่นอากุ้งนะ
อืมอืม
เรามีความประทับใจในสมัยก่อนเราพากย์ทีมเราทำงานร่วมกันมีความประทับใจคือเหมือนพี่น้องกันเลยอ่ะ
เออ
เอาเอาเอาง่ายๆนะทำงานเนี่ยอยู่ที่ทำงานมากกว่าอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือนครอบครัวเดียวกันทะเลาะกันบ้างกัดกันบ้างตีกันบ้างตบกันบ้างอ๋อไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ก็มีอ่ะแล้วเดี๋ยวก็ดีกัน
เออเออ เออเออ
มันเหมือนเหมือนอันนี้อันนี้มันมันมันมีความรู้สึกว่ามันมันอบอุ่นมันอบอุ่นแล้วก็แล้วเราก็เราเราประทับใจกับผลงานที่เราสร้างให้คนดูรู้สึกมีความภาคภูมิใจเอ่อกับการที่เออมีคนมาบอกว่าเออดีนะนู่นนี่นั่น
อืม อืมชอบผลงานเราเนาะ
เออชอบผมงานไอ้ผลผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แหละเป็นเป็นที่ประทับใจแล้วรุ่นใหญ่ๆอ่ะอย่างรุ่นรุ่นอากุ้งเนี่ยอาปียะพี่อ้อยเลยเนี่ยถึงจะห่างกันแต่เมื่อเจอกันเราก็รักกัน
เออ อืม อืม คราวนี้ก็มารู้เรื่องชีวิตมุมอื่นของอากุ้งกันบ้างเนาะนอกจากอากุ้งเป็นนักพากย์แล้วเนี่ยอากุ้งก็ตอนนี้ก็เริ่มมาสอนพากย์แล้ว
ใช่ค่ะ
เออถามหน่อยว่าเมื่อก่อนอากุ้งเคยบอกว่าเออเรื่องแบบนี้มันสอนกันไม่ได้หรอกหรือแบบว่ามันสอนทำไมมันสอนยังไงอะไรเงี้ยทำไมตอนนี้ถึงแบบว่าอยากจะถ่ายทอดวิชาการพากย์ให้กับเด็กรุ่นใหม่มากขึ้นได้เรียนรู้เพราะอะไร
อากุ้งเนี่ยเปิดช้าไปทุกคนบอกทั้งนั้น
อืม
ซึ่งอากุ้งมีความคิดตั้ง
นานแล้ว
นานแล้วว่าจะไม่เป็นครูเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบสอนใครไม่ได้
เออ สอนใครไม่เป็น เออเหมือนแบบว่าจะชอบพูดอย่างนั้นนะอากุ้งชอบพูดว่าแบบสอนใครไม่เป็น
ไม่ชอบไม่ชอบเป็นครูอาชีพไม่ชอบอาชีพครูอ่ะพูดง่ายๆแต่มาปัจจุบันนี้ที่เปิดสอนเนี่ยเพราะว่าเรากลัวอาชีพภาคหนังของเราเนี่ยมันจะหายไปศาสตร์ศิลป์แขนงนี้หายแน่นอน
อืม
ถ้าหนึ่งหัดพากย์กันเองแล้วก็อย่างที่อากุ้งพูดไปเออนักพากย์ที่ฝึกพากย์กันแล้วก็อวยกันเองว่าได้ครูอะไรอะไรก็ไม่มีแล้วไปพากย์ช่องช่องหนึ่งที่ต้องจ่ายเงินดูแล้วมีคนที่ดูพูดมาว่าถ้าพากย์ถ้าจ่ายเงินแล้วเจอพากย์แบบนี้ดูซาวแท็กดีกว่าไอ้นี่แหละไอ้คำนี้แหละถึงต้องเปิดสอนก็ในเมื่อไม่อยากให้ให้วิชาการพากย์ของเราเนี่ยหายไปจากวงการเราสอนให้เขารู้เลยเปิดสอนให้เขารู้เลยว่าวิธีการพากย์เนี่ยมันอย่างนี้อย่างนี้แล้วให้รู้ว่าคนที่จบจากเราไปมีครูไม่ใช่ว่ามาอวยกันเองคิดว่าได้แล้วได้แล้วอยากจะรู้ว่าไอ้คนที่ไม่เคยพากย์เลยมาฝึกพากย์ด้วยกันครูก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทุกคนบอกว่าดีเอ้ยนู่นดีตรงไหนยังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไรเสียงออกมายังไงพากย์กันยังไงอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยอันนี้ละค่ะเป็นการเริ่มต้นของการที่อากุ้งเปิดคอร์สสอนติดตามได้เลยนะคะในเพจกุ้งนักพากย์วัยสลื่น
อืม อืม เออ
มีลิงก์อยู่ลงชื่ออะไรได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ
อากุ้งไหนอากุ้งก็เคยแบบว่าเป็นตอนนี้ก็เป็นรับบทบาทเป็นครูสอนพากย์ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าลูกอากุ้งเองอ่ะก็เป็นนักพากย์คนดูอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเขาก็มีลูกแล้วลูกก็เป็นนักพากย์ด้วยครับก็คือคุณเอ่อ
ค่ะ ใช่ จักรินทองประสาทคนหนึ่งแล้วก็
กับคุณ
ทันศินีทองประสาทพี่ก๊อตกับพี่กู๊ดอะค่ะ
อ่าพี่ก๊อตกับพี่กู๊ดก็พากย์หนังหลายเรื่องนะพากย์หนังมาหลายเรื่องเลยแล้วก็ก็นี่ก็แม่เขาก็เหมือนมันอย่างที่กุ้งบอกมันสืบทอดสายเลือดมาก็ก็เป็นกันทั้งบ้านอ่ะ
อ่า คือตอนแรกก็ไม่ได้สืบทอดหรอกเราอะมีความคิดว่าเราฝึกคนเราเคยเอาคนมาฝึกฝึกเสร็จแล้วเสร็จจากเราแล้วเป็นทีมแล้วพอเขาได้ดีแล้วเขาก็ไปเลยเราต้องวิ่งไปหานักพากย์เพื่อมาอยู่ในทีมของเรา
เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะฝึกคนอื่นฝึกลูกไหมอย่างอย่างก๊อตเนี่ยจักรินเนี่ยเขาว่าอยู่วงการนี้เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้เสียงเขาอยู่ทำไตเติ้ลเอ่อละครของดาราวิดีโอส่วนกู๊ดเนี่ยตอนจบมาเขาก็ไปทำรายการเหมือนกันมีรายการลง
เออ เออ
YouTube ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วหัดคนอื่นนะหัดลูกดีกว่าไหมมันไม่ไปไหนอะยังไงก็กระชากกลับมาได้จิกหัวตบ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 
แล้วการสอนพากย์คนอื่นกับการสอนลูกตัวเองมันยากกันไหมบางทีแบบเหมือนขับรถอะกุ้งถ้าจะมาสอนแฟนขับรถเนี่ยทะเลาะกันตายแล้วถ้าสอนลูกตัวเองสมัยนั้นเป็นยังไงบ้างอะมันยากเย็นกว่าคนทั่วไปไหมหรือแบบตบได้ตบว่า
โอ้ย โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันกูดเกิดแบบกูดร้องทำไมทำไมจะไม่ร้องโดนแบบแล้วไม่ใช่โดนคนเดียวตอนนั้นเนี่ยมาฝึกเนี่ยอาปิยะก็อยู่ในทีม
ร้องไหมร้องไหม อุ้ย
หลายคนที่อยู่ลุงออสอะไรอย่างเงี้ยคุณบัญชาเนี่ยอยู่ในทีมอะกุ้งหมดไงก็อยู่ในทีมทำงานอยู่ด้วยกันเอาลูกมาฝึกอะไรอย่างเงี้ยโดนตบซ้ายตบขวาตบจนกระทั่งบางบางครั้งเนี่ยดุลูกจนกระทั่งพี่ยะกับพี่ออสบอกว่าใจเย็นกุ้งขอร้องพอเหอะพออย่าอย่าดุเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเองเดี๋ยวบอกเอง
อุ้ยแต่ เออเออ เออ เออ เออ
คือเราอ่ะเป็นคนใจร้อนเราบอกอะไรไปทำไม่ได้เนี่ยหลายรอบเนี่ยมันก็ไม่ไหวใช่ปะแต่มันต้องเอาให้ได้แต่เราเป็นคนใจร้อนและยิ่งเป็นลูกอ่ะเราก็เกรงใจคนอื่นว่าคนอื่นต้องมานั่งรอลูกเรากว่าจะได้มาขนาดเนี้ยหนักหนาสาหัสแต่ว่ากูดอะพากตั้งแต่เล็กๆไงตั้งแต่หกขวบตอนนั้นมันเรื่องอะไรอะ Beauty and the Beast
พากย์เป็นตัวอะไร
กูดเป็นถ้วยน้ำชา
อ๋อถ้วยน้ำชา
ตอนนั้นหกขวบนะอากุ้งมานั่งตักแล้วให้ให้พูดประโยคแรกให้จำไว้ประโยคแรก
Hello there. เออ
เรานั่งตักอากุ้งอากุ้งดูหนังพอแตะสมมุติว่าเขานั่งอย่างนี้ไหม เราแตะมือแตะเงี้ย
Hello there. แม่ครับ
เออเป็นอย่างเงี้ยเป็นช็อตช็อตช็อตแล้วเขาเอามานะ
เออ อ๋อเหรอ
เออให้กูทำอย่างงี้
อุ้ยแล้วหนังทั้งเรื่องแตะทั้งเรื่องเลยเหรอ
มันมีไม่เยอะแต่ว่ามันต้องใช้เด็กจริงๆก็หนังดิสนีย์เหมือนกัน
อ๋อ ไปหาดูเอานะ Beauty and the Beast เป็นถ้วยน้ำชา
เออเป็นถ้วยน้ำชากูดอะ
อ่ะเสียงพี่ เนี่ย
หกขวบ
ฝีมือแม่เขาสะกิดอย่างนี้เออในในวงการพากย์กุ้งก็อยู่ในวงการพากย์มานานแล้วบทบาทไหนที่อากุ้งยังไม่เคยพากย์แล้วแบบอยากจะลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตการของการพากย์อะนะเฮ้ยแต่มันตั้งสี่สิบปีแล้วอะ
เออ พระเอกมั้ง มันพากมาหมดแล้วอะ
จริงมากอันไหนลองหน่อยดิ
จะเอาอะไรล่ะ
อาจีบผมหน่อยดิพระเอกเดี๋ยวผมเป็นนางเอกให้
เธอฉันรักเธอนะ
ใน พี่ก็พูดอะไรโอ๊ยตายแล้วมันออกกล้องอะพี
อืม หอม่เชียวหอมขอดมหน่อย
อากุ้งครับคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดในการเป็นนักพากย์และอากุ้งมีอะไรอยากจะบอกนักพากย์รุ่นใหม่ๆบ้างไหมครับ
สำคัญที่สุดคือใจก่อนใจอยากเป็นนักพากย์มันอยู่ที่ใจถ้าใจรักมันไปได้หมดก็ขอให้รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะคะถ้าไม่รู้ก็มาเรียนกับอากุ้งจะได้รู้
แฮ่
แต่บอกเลยว่าคุณน่ะควรจะเป็นเป็นเป็นศิษย์ที่มีครูแล้วอย่าอย่าหยิ่งผยองพองขนสมัยเนี้ยทางเลือกมันน้อยนะจ๊ะตัวเลือกเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะบางคนที่อากุ้งไปเจอเนี่ยกุ้งมีความรู้สึกว่าไม่รู้สิเขาทนกันได้แต่อากุ้งทนไม่ได้ถึงเวลาพากย์ต้องคอยสะกิดพากย์กันสามคนไอ้คนที่พากย์ไปแล้วก็พากย์อ้าวทำไมอันนี้ไม่พูดเพราะไม่ได้สะกิดหลับหรือทำอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจคิดว่าเก่งแล้วก็ก็ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าคิดว่าจะอยู่ยืนยาวไปก็ทำนิสัยอย่างนั้นต่อไปแล้วกันเอาจริงๆ
เนาะแต่ว่ามีอีกสิ่งหนึ่งพี่อยากฝากด้วยเหมือนกันผมรู้สึกว่าเออในวงการนี้นะครับบางทีมันคนเก่งอย่างเดียวมันไม่สามารถจะอยู่รอดได้ในวงการนะถึงแม้ว่าคุณจะเก่งโคตรเก่งเลยแต่ถ้านิสัยคุณแม่งโคตรแย่ก็ไม่มีใครเอาเหมือนกันก็คือแบบผมว่ามันก็ต้องก็ต้อง
ใช่
balance กันนะ
มัน balance กันแต่ว่าเด็กสมัยนี้อาจจะไม่คิดอย่างนั้น
เออ อืม
แต่เราเรามันอีก gen นึงไงแต่ว่าขอให้ gen หลังๆเนี่ยสำเนียกไว้บ้าง
<laughs>
เข้าใจไหม
เออ
สำนึกสำนึกไว้หน่อยว่าอย่าคิดว่าตัวเองเลิศเลอ
เออ
perfect มากกว่าคนอื่นจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเวลาอีกอย่างนึงนะจ๊ะคนเรามันต้องตรงเวลาเรื่องเวลาน่ะสำคัญอย่าลืมนะก็เหมือนทุกวันเนี้ยถ้าเราไม่ได้ทำอะไรมันเหมือนหายใจลดทิ้งไปแล้วมันไม่สามารถที่จะย้อนเอาเวลาเก่าเนี่ยกลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นก็รักษาเวลากันหน่อยเป็นสิ่งมีค่าและอย่าลืมถ้าอยากเป็นนักพากย์อยู่ที่ใจนะใจต้องรักก่อนแล้วก็ค่อยๆฝึกค่อยๆอะไรให้มีให้มีใจไว้ก่อนนะและอย่าลืมลงคอร์สอากุ้งนะ
อืม อืมจบคราวนี้เข้าสู่ช่วงคำถามอย่างจริงจังและซีเรียสครับอากุ้งครับคำถามต่อไปนี้นะอยากให้กุ้งอากุ้งตอบผมอย่างจริงจังแล้วก็มาจากใจหัวใจจริงๆลึกๆพอดีช่วงนี้เป็นปาร์ตี้เยอะมากๆครับเลยอยากจะให้อากุ้งเนี่ยช่วยให้แง่คิดกับสายดื่มว่าเขาควรเลือกอะไรครับระหว่างเมาไม่ขับกับเมาไม่กลับ
อืม เมาไม่กลับ
ทำไมฮะ
เอาจะกลับทำไมล่ะมันเมาอ่ะถึงไม่ขับก็เถอะแต่ต้องจ้างให้คนนั่งแท็กซ่งแท็กซี่ก็นอนที่นั่นแหละตอนนี้เขาเปิดตีสี่แล้วนี่อยู่ที่นั่นแหละ
เมาไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี
อืมเมาไม่กลับ ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
คำถามข้อที่สองครับอัปเดตชีวิตอากุ้งหน่อยครับว่าช่วงนี้อากุ้งจะเลือกอะไรระหว่างสอนพากย์กับสอนผู้
สอนผู้ค่ะ
ทำไมต้องสอนผู้ด้วยฮะ
สอนผู้ชายไงคะ
สอนทำไมฮะ
อ่ะก็ต้องสอนสิให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรสิคะไม่สอนผู้
มันไม่รู้งานเหรอครับมันไม่รู้งานเหรอหรือยังไง
ไม่แหมเราชอบเด็กอ่ะ <laughs> มันก็ต้องสอน
เออเด็กขนาดไหนฮะสามขวบสี่ขวบห้าขวบหรือว่าเด็กประมาณไหน
เด็กอันนั้นนะไม่ชอบค่ะไม่ชอบเลี้ยงเด็ก
ทำไมไม่ชอบเลี้ยงเด็ก
ชอบเลี้ยงเด็กโต
เด็กโตโตขนาดไหนฮะ
โตขนาดน้อยกว่าคุณหน่อยอะค่ะ
คุณคิดว่าคุณสวยเหรอครับ
สวยและรวยมาก
โอเคผมยอมคำถามข้อที่สามครับอากุ้งครับเป็นคำถามที่จริงจังมากๆถ้าอากุ้งจะมีเพลงเป็นของตัวเองเพลงนั้นจะชื่ออะไรระหว่างเพลงขำๆกับเพลงขำ
อืม ทำแพะค่ะ
ทำไมฮะทำไมต้องขำ
แพะหำไงคะ <laughs> เข้าใจยังคะ
ต่อไปครับคือช่วง challenge เฮียเฮียนะครับไหนๆมีนักพากย์มาแล้วคราวนี้อากุ้งเคยพากย์ทุกอย่างมาแล้ววันนี้จะลองให้พากย์หนังไทยทับไปเลยนะฮะเรามาดูว่า challenge เฮียเฮียอันนี้อากุ้งต้องพากย์อะไรและผมพากย์อะไรถ้าพร้อมแล้วไปดูกติกากันเลยครับ
กติกา Challenge เฮียเฮีย พากย์แบบเฮียเฮีย รับบทในการพากย์แบบสดๆ โดยไม่มีการรู้โจทย์มาก่อน จากนั้นให้พากย์ตัวที่กำหนด ถ้าเข้าใจแล้วไปเริ่มกันได้เลย
ทำบ้างเถอะค่ะแม่นายแม่นายจำปาจะได้
นี่กำเริบมาสั่งสอนกู
แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นเสียงดังตุ๊บดังแปะดังอ้าวแม่นายเจ้าขาโอ้ยโอ้ยแม่นาย
ไหนจะไปดูสิ เออนั่นน่ะสิ นี่ นี่หนึ่งสองคน
อย่าจิกอ้าว
มึง มึงทำให้ได้หมื่นเอ็ดกู
อ้าว
เอ้ยนี่
แม่นายเจ้าขา
นี่ต้องโดนอย่างนี้ต้องเจอแบบนี้มึงไปพ้นหน้ากูไป
ทำอะไรก็ผิด หายใจก็ยังผิดเลย
โอ้ยโอ้ยไม่น่าเลยเตือนดีๆ
แม่นายแม่นายเจ้าขาแม่นาย
เออ ไม่ได้ไม่ได้น่าสงสารจังเลยอ่ะโดนอีกแล้ว
ว้าเป็นไงเอออันนี้แต่นี้ยังง่ายกว่าใช่ไหมกุ้งอันนั้นคืออากุ้งคือไม่ไม่มีอะไรเลยไม่มีหูอะไรแต่นี้ก็คือแบบยังมีซาวให้เกาะใช่ไหม
เออ ใช่อันนั้นต้องดูปากหนังไทยอ่ะมันไม่มีเสียงไม่มีอะไร
เอออันนี้ก็ถือว่ายังง่ายโอ้เด็กๆเอาละครับขอบคุณทุกคนมากๆครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับต้องขอขอบคุณอากุ้งนักพากย์วัยสรื่นนะครับผมคราวนี้อยากให้อากุ้งฝากช่องตัวเองหน่อยว่าเอ้ยคนดูเนี่ยที่เขาอยากจะไปติดตามผลงานอากุ้งเรื่องการพากย์เรื่องทำคอนเทนต์เรื่องการสอนเนี่ยติดตามที่ไหนได้บ้างครับ
เอออากุ้งฝากช่องใน TikTok นะคะชื่อกุ้งนักพากย์วัยสรื่นไว้ด้วยค่ะในนั้นจะมีทั้งคอนเทนต์มีเอ่อสอนพากย์
เออ
มีอะไรหลายอย่างลองติดตามดูนะคะอยากให้ยอดเยอะๆอะยอดคนติดตามเยอะตอนนี้ยังน้อยอยู่เลย
อ่า อืม อืมเพราะว่าอะไรไหม
อยากเป็นอินฟู
เออ influ นี่แต่ว่าอากุ้งถ้าการที่อากุ้งจะฝากช่องอ่ะ influ ก็ต้องทำอย่างนี้อ่ะทำตามผมนะฝากกดไลค์
<laughs> เออ เออ กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ให้ด้วยนะคะ
ให้ด้วยนะคะ
อ่ะแล้วก็มีทางไหนอีกไหมครับอากุ้งครับ
จะฝากแฟนเพจนะคะตอนนี้อากุ้งมีคอร์สเปิดสอน basic กับ advance นะคะเข้าไปดูในเพจกุ้งนักพากย์วัยสรื่น
สุดท้ายนี้นะครับผมก็จะมีของที่ระลึกนะครับมอบให้อากุ้งด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับอากุ้งที่มาร่วมนะครับกับ Talk เฮียเฮียนะครับใน อี พี สองนะครับเอ่อหวังว่าคนดูจะได้ความรู้แล้วก็เอ่อได้ความบันเทิงจากคลิปของเราไว้ด้วยนะครับผมยังไง
ได้สาระไหม
เออเอาหนักสนุกไปขำๆไปนะฮะ
เออขำๆนะคะ
ก็ขอบคุณอากุ้ง
ขำแฮะ
ที่ <laughs> ขอบคุณอากุ้งเนี่ยที่มาร่วมนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นของที่ระลึกจาก
ขำแฮะ ค่ะ
first นะครับก็ขอบเฟิร์สก็ต้องขอบคุณอากุ้งด้วยที่แบบว่าอยู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คอยอบรม first มาตั้งแต่สมัยเป็นนักพากย์แรกๆเหมือนกันถ้าไม่มีอากุ้งก็จะไม่มีนักพากย์ตั่วเฮียในวันนี้เช่นเดียวกันขอบคุณมา
อุ้ยซึ้งอ่ะหวานเจี๊ยบอ่ะอยากร้องไห้
กๆขอบคุณนะครับขอบคุณอากุ้งมากๆสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับผม
ขอบคุณมากจ้า จ้า อ่ะให้หัวใจหน่อย
เออคราวนี้เข้าสู่ช่วงนะครับเออซีเรียสและจริงจังนะครับก็คือเอออยากจะถามแม่ จริงจังแม่
นี่ไงจริงจัง